รูเกอร์
จ้ะ
.45 P90
จ้ะจ้ะ รู้
ครับวันนี้มาดูน้องเขาน้องเบิร์ดครับถอดประกอบปืนครับ ปืนมรดกครับ ตัวนี้ในท้องตลาดก็ เป็นแสนครับตัวนี้ครับ นี่ครับ P ซิกซาวเออร์ครับ
Ruger P90
พูดผิดครับผิดจุดรูเกอร์ครับ P90 ครับปืนมรดกครับ ในท้องตลาดก็ล้านกว่าบาทครับตอนนี้ของพ่อโอนให้ครับ
แสน
เฮ้ยแสนกว่าบาทครับ
เอาไปเอาไปเอาไปเริ่มไป
เอาไปเอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เริ่มไปเริ่มไป
เรียบเรียง
ต่อไปครับมาดูการประกอบนะครับ นี่ครับประกอบก็ง่ายๆนะครับ ดูขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ ใส่ลำกล้องเข้าไปคืนครับ นี่ครับ ใส่ไกลอดนะครับ ในนั้นจะมีแหนบและแกนแหนบนะครับ แล้วก็แขวน ตรงเตงครับรถนกวะรถไอ้นั่นวะ
มันเป็น ตัวล็อก
ตัวล็อก
เองขึ้นมา ตัวล็อกคล้ายๆล็อกลูกปืนอะไร
ครับ
เนี่ย
ลดลง
ลดลงเพื่อจะให้
เพื่อสไลด์ลูกเลื่อนในโครงปืนได้
สไลด์ ใช่
โครงปืนส่วนบน นี่ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยง่ายมากครับการประกอบ เรียบร้อยครับ
นี่เป็นระบบมัน
ระบบมันครับดูครับ
double single
double single ครับ
ระบบ safe คือรถ
ยิง
ตีไกล
safe สองฝั่งครับ
ตีไกล
นี่ครับ ระบบความปลอดภัยสุดยอดนะครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ปืนรูเกอร์ อะไรนะ P10
Ruger P90
P90 ครับ
11 มม.
11 มม.ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ